เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม คืนนี้ครับกับศึก เอฟ เอ ครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มซึ่งเกมนี้ครับก็จะเป็นเกมสุดท้ายของในเดือนมีนาคมก่อนจะมีช่วงพักเบรกทีมชาติและกองทัพปีศาจแดงของเราก็จะกลับมาลงสนามอีกทีในวันที่ สอง เมษายนกับศึกพรีเมียร์ลีกในการบุกเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทั้งนี้กับความน่าจะเป็นในเกมกับฟูแล่มนะครับก็ค่อนข้างเชื่อว่าเอริค เทนฮากน่าจะจัดชุดใหญ่ลงสนามเหมือนเดิมและก็จะเดินหน้าบุกเข้าใส่ในขณะที่เยือนฟูแล่มนะครับก็น่าจะต้องมาเล่นแบบรัดกุมเอาไว้ก่อนและก็รอโอกาสที่เหมาะสมในการเล่นเกมสวนกลับเพื่อปลิดชีพกองทัพปีศาจแดงให้ได้ครับแต่เกมนี้ก็มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่มีคาเซมิโร่เป็นเกมแรกจากการโดนแบนทั้งหมด สี่ เกมซึ่งก็ต้องมารอดูนะครับว่าแดนกลางของทัพปีศาจแดงจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับเรามาเข้าเรื่องกับการพรีวิวเกมคู่นี้กันเลยนะครับแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับฟูลแลมในศึก เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายโดยเกมนี้จะลงสนามในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยผู้ตัดสินเป็นคริสคาวานาและถ่ายทอดสดผ่านทาง beIN Sports ทรี ครับเรามากันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดกันก่อนสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับในรอบที่ผ่านมาก็ได้เล่นในบ้านนี่แหละและก็เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งและกับฟอร์มการเล่นในแมตช์ล่าสุดนะครับก็เพิ่งบุกไปชนะเรอัลเบติสในศึกยูโรป้าลีกมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์สำหรับความพร้อมเรื่องนักเตะนะครับเกมนี้แมนยูไนเต็ดมีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายซึ่งข่าวร้ายดูจะมากกว่านะครับโดยแมนยูไนเต็ดจะไม่มีคาเซมิโร่เป็นเกมแรกจากการโดนแบนทั้งหมด สี่ เกมหลังจากโดนใบแดงโดยตรงในเกมลีกกับเซาท์แฮมป์ตันที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนอกจากนี้ครับอาเลฮันโดกานาโชซึ่งเป็น Man of the Match ในเกม เอฟ เอ คัพรอบที่ผ่านมานะครับก็ดันมาเจ็บในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันด้วยเช่นกันทำให้จะพลาดลงสนามในเกมนี้ด้วยครับส่วนข่าวดีในเกมนี้แมนยูไนเต็ดก็จะได้อองโตนิมาสยานกลับมามีชื่อในทีมเป็นเกมแรกหลังจากหายหน้าไปนานกว่า สิบสอง เกมส่วนในรายของคริสเตียนเอริกเซนนะครับก็พอจะมีข่าวดีอยู่บ้างเมื่อทางเอริค เทนฮากนะครับได้ออกมาระบุแล้วว่าเอริกเซนน่าจะกลับมาลงสนามให้กับทัพปีศาจแดงได้ในช่วงเดือนเมษายนเป็นอย่างน้อยครับในขณะที่ตัวหลักที่เหลือนะครับก็น่าจะได้ลงสนามกันอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นราฟาเอลวารานลิซันโดรมาร์ติเนสบรูโน่ฟาร์นันเดสหรือว่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับมากันที่ฝั่งทัพเจ้าสัวน้อยกันบ้างนะครับในเกม เอฟ เอ คัพรอบที่ผ่านมาฟูลแลมนะเปิดบ้านเอาชนะลีดส์มาได้ สอง ประตูต่อศูนย์แต่กับผลงานในช่วง สอง เกมหลังสุดนะครับฟูลแลมเรียกได้ว่าไม่ค่อยดีเลยครับบุกไปพ่ายเบรนท์ฟอร์ดมา สามต่อสอง และในเกมล่าสุดเพิ่งโดนอาร์เซนอลบุกมายิงคาบ้านถึง สามต่อศูนย์ ในเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับเกมนี้ฟูลแลมจะไม่มี สาม นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้าทั้งเลวินเคอร์ซาวาเชนดัฟฟี่และก็นีสเกนเคบาโนในส่วนตัวหลักที่เหลือนะครับก็เรียกได้ว่ายังคงน่ากลัวครับโดยเฉพาะใน สาม ตัวรุกทั้งอันเดรสเปเรล่าเด็กเก่าของเราเองนะครับวิลเลียนและก็อเล็กซานดรามิโตวิชนั่นเองเรามากันที่คาดการณ์ line up ตัวจริงของทั้งสองทีมกันนะครับจากทางเว็บไซต์ SofaScore เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนกับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ในทวารเป็นดาบิดเดเกอาสี่กองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นดิโอโกดาโลแบ็คซ้ายเป็นลุคชอ คู่เซนเตอร์ลิซันโดรมาติเนสกับราฟาเอลวารานสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับวันนี้เป็นเฟร็ดกับมาเซลซาบิเซอร์สามตัวรุกทางซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดทางขวาเป็นเจดอนซันโชมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นบรูโน่ฟ r นันเดสและศูนย์หน้าตัวเป้ายังคงเป็นวอลเวกฮอสครับมาที่ฝั่งฟูลแลมทีมเยือนนะครับวันนี้มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวันเป็นแบรนเลโนสี่กองหลังนะครับทางขวาเป็นเคนนี่เตเต้ทางซ้ายเป็นแอนโทนีโรบินสันคู่เซนเตอร์อิซาดีออฟและก็ทิมรีมสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับแฮร์ริสันรีดและก็เจาปาลินยาสามตัวรุกทางขวาเป็นวิลเลียนทางซ้ายเป็นมานอโซโลมอนมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นอันเดรสเปเรล่าและศูนย์หน้าตัวเป้าก็เป็นอเล็กซานดรามิโตรวิชครับสำหรับสกอร์ที่คาดการณ์นะครับต้องบอกว่าวันนี้มาแปลกมากเมื่อทางฮูสกอร์นะครับให้แมนยูไนเต็ดพ่ายกับฟูลแลมคาบ้านเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เรามาต่อกันที่ Press Conference ก่อนเกมเหมือนเช่นเดิมนะครับจากทางเอริค เทนฮากก่อนลงสนามเจอกับฟูลแลมในค่ำคืนนี้ครับเรามากันที่คำถามแรกเลยนะครับฟุตบอลถ้วยมีผลต่อวิธีคิดและสภาพจิตใจของทีมมากน้อยแค่ไหนสำหรับทีมของคุณโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่าผมคิดว่าเราได้ตั้งวัฒนธรรมขององค์กรเอาไว้แล้วนะมันคือวัฒนธรรมของการเป็นผู้ชนะพวกเราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราต้องชนะทุกนัดเราต้องไล่ล่าแชมป์ทุกรายการเราต้องเป็นแชมป์นั่นต้องเป็นวิธีคิดของเรามันไม่จำเป็นว่าคุณต้องคว้าแชมป์ให้ได้ทุกรายการจริงๆหรอกแต่คุณต้องลงไปในสนามด้วยความคิดที่ว่าคุณต้องชนะให้ได้เท่านั้นมากันที่คำถามต่อไปนะครับเมื่อพูดถึงเรื่องสภาพจิตใจแล้วตอนนี้มาคัสแรดฟอร์ดยิงรวมไปแล้วถึงสามสิบประตูจากสี่สิบแปดนัดในซีซั่นนี้และยิงได้ถึงยี่สิบสี่ประตูจากสิบเก้าเกมหลังจากฟุตบอลโลกในขณะที่นักเตะบางคนอาจจะฟอร์มตกหลังจากฟุตบอลโลกนะอะไรในตัวมาคัสแรดฟอร์ดที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาถึงระดับนี้ได้ด้วยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่าเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะระหว่างซีซั่นในตอนต้นซีซั่นนะสภาพร่างกายของเขายังไม่ได้สมบูรณ์ที่สุดแต่ผมคิดว่าวิธีการเล่นของทีมช่วยเขามีฐานที่มั่นคงมากขึ้นและทำให้เขาน่าสามารถนำทักษะออกมาได้อย่างเต็มที่และเขาก็มาพร้อมกับทัศนคติและความคิดที่แข็งแกร่งคุณคงเห็นกันแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นทำให้เขาพัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดมากขนาดไหนมันทำให้ทีมมีความสุขทำให้มาคัสแรดฟอร์ดทำประตูได้มากมายและก็ทำให้พวกเราชนะมาแล้วหลายเกมด้วย มาที่คำถามต่อไปนะครับตอนนี้ใกล้ถึงช่วงพักเบรกทีมชาติแล้วคุณคิดว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ตรงไหนของลีกในตารางคะแนนน่ะคุณอยู่อันดับสามแต่ในความจริงแล้วคุณมองว่าทีมของคุณอยู่ตรงไหนกันแน่โดยเอริค เทนฮากได้ตอบว่าผมจะทำการสรุปอีกครั้งนะหลังเกมวันอาทิตย์นี้ตอนนี้เราต้องเดินหน้าไล่ล่าแชมป์อีกสามรายการเราต้องการให้มันเป็นเช่นนั้นต่อไปดังนั้นเกมวันอาทิตย์นี้กับฟูลแลมจึงมีความสำคัญมากๆสำหรับเรามาที่คำถามต่อไปนะครับคุณคว้าแชมป์ที่เวมบลีย์มาแล้วมันทำให้คุณตั้งเป้าที่จะกลับไปที่นั่นอีกหรือเปล่าเพื่อชูถ้วยแชมป์ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ถ้วยนี้มากน้อยขนาดไหนโดยเอริค เทนฮากได้ตอบว่า แน่นอนนะมันเป็นแรงกระตุ้นที่ยิ่งใหญ่อย่างมาก เราต่างสนุกกับประสบการณ์ที่เวมบลีย์เราสนุกกับการคว้าแชมป์ เราต้องพยายามขับเคลื่อนตัวเองไปด้วยไอเดียแบบนี้แหละ ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มพลังพิเศษให้เราเอาชนะฟูลแลมได้ในเกมคืนนี้ด้วย มาที่คำถามต่อไปนะครับ นี่จะเป็นเกมแรกที่คาเซมิโร่โดนแบนจาก สี่ เกม และในช่วงที่ผ่านมาตอนที่เขาโดนแบนทีมของคุณนะก็เล่นไม่ดีด้วย ดังนั้นคุณจะหาใครมาแทนที่เขาได้หรือเปล่าในตำแหน่งนี้ โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่าเราเคยแข่งโดยไม่มีคาเซมิโร่มาแล้วหลายนัดนะ และเราเองก็ทำได้ดีมากๆด้วยในวันที่ไม่มีเขา เช่นในเกมกับอาร์เซนอลที่ผ่านมา สอง เกมกับลีดส์ยูไนเต็ด และผมคิดว่าในช่วงต้นซีซั่นตอนที่ยังไม่มีเขานะ่ะ เราเองก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันนะ แต่ผมก็อยากจะมีคาเซมิโร่เอาไว้ใช้งานแหละ เพราะว่าเขาน่ะมีอิทธิพลต่อเกมของเราอย่างมาก ในส่วนของเรื่องที่ว่าเราจะหาใครมาเล่นแทนที่เขาในเมื่อเขาลงสนามไม่ได้ เราก็ต้องทำงานกันต่อไปด้วยนักเตะคนอื่นๆที่เรามี มันเป็นเรื่องของทีมทั้งทีมนะในการจะเอาชนะคู่แข่งสักเกมหนึ่ง มากันที่คำถามสุดท้ายนะครับ ตอนนี้อันเดรสเปเรล่ากำลังเล่นได้ดีมากๆที่ฟูลแลม คุณรู้สึกเสียใจหรือเปล่าที่ไม่เก็บเขาเอาไว้กับทีม โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่า เขาเป็นนักเตะที่ดีมากนะ ผมรู้จักเขามานานแล้วด้วย เขาเคยทำงานกับผมสมัยที่เขายังอยู่ในทีมเยาวชนของ พี เอส วี ไอโฮเฟน ก่อนที่จะย้ายมาที่นี่ ผมมีความสุขแทนเขาจริงๆนะที่เขาพัฒนาขึ้นมาได้ดีขนาดนี้ ผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วสำหรับเขา เพราะว่าเขาต้องการลงสนามอย่างต่อเนื่อง เขาไม่ได้รับโอกาสมากนักตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่แมนยูไนเต็ด และมันก็มาถึงจุดที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแล้วเพื่อลองกับสิ่งใหม่ บางทีอาจจะต้องถอยหลังไปสักหน่อยเพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าในอนาคต ผมคิดว่าเขาทำที่ได้อย่างดีมากๆนะในตอนนี้ และฟูลแลมเองก็เป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้อย่างดีมากๆด้วยเช่นกัน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม